โบ้ยอาบน้ำแต่งตัวสวยๆงามๆสิไปซิดนีย์กันเด้อนี้สิไปซิดนีย์จากเมลเบิร์นไปซิดนีย์กะสิบ สิบเอ็ดชั่วโมงขับรถขับพ่อใหญ่ขับรถเมียกะยายส้มก็เปลี่ยนกันขับเพราะว่ายายส้มก็ขับรถเป็นแล้วไงขับรถเป็นแล้วมีใบขับขี่ขับรถเป็นแล้วก็เปลี่ยนกันขับสองคนผัวเมียว่าอยากขับรถอยากเบิ่งกินลมชมวิวไงไม่อยากนั่งเคียงไงอืมมีรถเบนซ์รถเบนซ์รถเก๋งเขาก็ขับไปเรื่อยๆกินลมชมวิวก็ก่อนสิไปยายส้มสิมาอ่านตอบข้อความอันนี้ก่อน เนี่ยยายทำไม ยายเอาผัวแก่ ยายชอบคนแก่เหรอ หรือยายคิดว่าคนแก่รวยมีเงิน บักหัวควย บักปึกบักบ้านมีปอง บักมีหัวไว้ใส่ผมอย่างเดียว บักหน้าตาโลด มึงก็คือไปถามแม่มึงเห็นว่าแม่มึงคือผัวเฒ่า มึงก็เบิ่งแต่ปัจจุบันเนาะมึงบ่คิดถึงอนาคตอนาคตตั้งแต่อดีตและปัจจุบันเนาะมึงก็เบิ่งแต่ปัจจุบันมึงบ่เบิ่งแบบย้อนไปเบิ่งอดีตว่าเออก่อนเขาสิพ้อกันเขาอายุเท่าใด ก่อนกูสิมาได้กับพ่อใหญ่เนี่ยกูอายุสามสิบกว่าต้นๆพ่อใหญ่ก็ห้าสิบกว่าต้นๆมันบ่ทันได้เฒ่า พอพอมาอยู่นำกันโดนแล้วมันได้เฒ่าไปนำกัน เออพอมันมาเฒ่าโตโลมาเอากันหมดดิ สามสิบกว่านี่มันก็บ่ทันได้เฒ่าเด้ยายชมน่ะยังเป็นสาวทำน้อยหุ่นนี่โอ้ยแบบ หุ่นนี่ ยี่สิบสามสิบสามห้าสูงร้อยกว่าๆชอบมาชอบมาคุณเด็กสิบอกให้พ่อใหญ่กับหุ่นซิกแพครอ เป็นดาราฮอลลีวูดได้เลยยังรอขนาดนี้แล้วเฒ่าแล้วยังรอเลยอืมสิบอกให้ เพราะว่าเฒ่าเพราะยังว่าเพราะว่ากูกับเพื่อนน่ะอยู่นำกันมาโดนแล้วมันก็เลยเฒ่าไปนำกันกาลเวลามันก็เฒ่าไปนำกันเพราะว่าเขาบ่ได้ไปเฮ็ดโบท็อกซ์เขาบ่ได้ไปใส่ยากกใส่กำมันก็เฒ่าไปตามกาลเวลาของมันเพราะว่าเวลามันเร็วแต่ละปีแต่ละมื้อนี่มันเร็วอีหลีมันก็เลยเฮ็ดให้คนเฒ่าเร็วอายุหลายมันเฒ่าเร็วแต่ว่าในช่วงนี้ห้าสิบสี่ปีนี่ก็ยังสวยยังใสอยู่บ่ทันได้เฒ่าเลยสำหรับฝรั่งแต่สำหรับบ้านนอกบ้านนาเขาสำหรับคนไทยเขาเพิ่นว่าห้าสิบกว่าปีนี่เฒ่าแล้วแต่สำหรับยายชมนี่บ่ทันได้เฒ่าเพราะว่าอย่างว่าพ่อผัวย่องสู่มือสู่เว้นว่าเจ้าทำไมคือสวยมือสวยวันสวยคืนแท้แต่ว่าสำหรับผัวยายชมนั่นน่ะเจ็ดสิบสี่ปีตอนนี้เฒ่าแล้วทั้งเฒ่าทั้งอ้วนแต่ว่าสุขภาพก็โอเคอยู่บ่ค่อยแข็งแรงปานใดดอกก็คนเฒ่าตามสถานะคนเฒ่านั่นล่ะ อืมก็ปกติคนเฒ่านั่นล่ะไปใส่มาใส่ได้ขับรถขับลางานของอืมเอาได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยสิบอกให้ อืมบ่แม่นนะเอาคนเฒ่าแล้วร่ำรวยบ่แม่นเด้ตอนที่กูเอาพ่อใหญ่น่ะพ่อใหญ่บ่ทันได้เฒ่าพ่อใหญ่ห้าสิบกว่าปีอืมพ่อใหญ่ห้าสิบกว่าปีกูสิบอกให้ โอ้ยกูละงึดล่ะงอแล้วมันก็บ่ได้เขียนติดป้ายหน้าผากไว้เด้ล่ะว่าเพิ่นรวย เออข่อยเป็นผู้จัดการธนาคารข่อยร่ำข่อยรวยข่อยมีเงินมีทองจะมาเอาข่อยเด้อข่อยมักเจ้าแห้งเพิ่นก็บ่เป็นว่าเขียนติดหน้าผากไว้เด้ล่ะ อืมมันอยู่ที่ความชอบของเฮาเฮาชอบเพิ่นเพิ่นชอบเฮาเฮาก็อยู่นำกันเพิ่นก็บ่ได้เปิดเผยฐานะของเพิ่นให้เฮาฮู้เด้เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้รู้จักเฮาไง เพิ่นบ่ทันได้รู้จักนิสัยใจคอของเฮาเพิ่นก็บ่บอกเฮาว่าเพิ่นจังไหนมาจังไหนเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังเฮาก็บ่ถามเพราะว่าเฮาบ่เสียดว่ามันเรื่องของเฮาอีกอย่างหนึ่งมันมันแม่นสมัยก่อนน่ะแม่นแบบเป็นหนูทดลองยาซื่อๆเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาสิเป็นเมียเพิ่นอีหลี เฮาคิดว่าเฮาจะเป็นคู่นอนของเพิ่นซื่อๆเพราะว่าเวลาเฮาไปเดทกับฝรั่งน่ะเฮาไปเป็นหนูทดลองยาซื่อๆคันเฮาเอาดีสีแซ่บสีนัวเพิ่นก็เอาเฮาเป็นเมียเฮาอันเป็นคนแบบว่าบ่ตกโลกบ่ตอแหลเฮาดูแลเพิ่นดีเฮาบ่อ่าอ่าหีเขี้ยวอืมเพิ่นก็ต้องดูแลเฮาไปดูว่าอีอีนี่มันดีบ่ว่าอีนี่มันหีเขี้ยวบ่ว่าอีนี่มันสิแบบว่าเป็นคนจริงใจกับกูบ่ว่าฝรั่งน่ะเขาบ่เขาโง่เด้อสิบอกให้ก็เขาสิมาเอาคนเฮาเป็นเมียเนี่ย อืม อย่างยายชมพู่เนี่ยผู้ให้คนไทยเขาบ่มัก ก็ดีเป็นโชคดีของยายชมคนไทยบ่มักเพราะผู้ให้ไงแต่สำหรับฝรั่งเนี่ยโอ้ยพี่น้องก็แรงตำกันบางทีรถไฟชนกันก็มีกูสิบอกให้ แรงตำกันมาสั่นว่าแม่นั่นอันหนูทดลองยาแรง แรงตำกันพี่น้องกูกูเรียกเอาว่าสั่นตัวอืมกูเรียกเอาคือหยังนี่ผู้ใดบ่ดีกูก็เตะถิ่นผู้ใดบ่ดีกูก็เตะถิ่นกูเรียกเอาคือหยังนี่เอ้ยบุญวาสนากูมาพ้อกับพะไง เพิ่นฮักกูไงเพิ่นทุ่มเทเพิ่นทุ่มเทแรงกายแรงใจทุ่มเทเงินทองทุ่มเททุกอย่างทุกแนวให้เออบักเออก็ว่าเอ้ยบักนี่สปอร์ตเว้ยสิลองมันจากตังบ่ล่ะ ก็ลองไปลองมาก็ได้อยู่นำกันเท่าซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอืมความลับเพิ่นก็เลยเปิดเผยเออเพิ่นบอกเพิ่นเป็นผู้จัดการธนาคารเพิ่นมีเงินไปอยู่กับข่อยเด้อข่อยสิเลี้ยงเจ้าดีบ้านข่อยก็หลังบักใหญ่บักโต อืม มีเงินมีทองข่อยสิบ่ให้เจ้าลำบากข่อยสิบ่ให้เจ้าทำงานข่อยสิให้เจ้าอยู่กับข่อยอยู่กับข่อยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นหมู่กินเป็นหมู่เที่ยวเป็นหมู่สี่ดีปีนอนอืมเป็นหมู่กินขี้กินปีขี้นอนนี่แหละมันจะเลิกเสร็จมันแต่งชีวิตของยายชมนี่ก็เลยสุขสบายเท่าซุมื้อนี้แหละมันก็เลยเท่าน้ำกัน